สวัสดีครับ มาดูวิธีทำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นกันนะครับ วันนี้จะสอนทำแบบไม่กักสูตรให้ดูกันนะครับ มีส่วนผสมและทำยังไงให้น่ากินเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมโถปั่นมานะครับ หลังจากนั้นเราใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งลงไปในโถปั่นเลยนะครับ เราใส่ไปหนึ่งร้อยกรัมนะครับสำหรับหนึ่งแก้วนะครับ หลังจากนั้นเรามาปรุงเพิ่มเลยนะครับ เราใส่น้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ หรือว่าไซรัปสตรอเบอรี่นะครับ เราใส่ไป หกสิบมิลลิลิตร นะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมจืดนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นเราใส่ไป สิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดก็ใส่ไป สิบมิลลิลิตร เหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าเราใส่ไป หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยเกลือป่นนะครับ เกลือป่นเราก็ใส่ไปหนึ่งฉึกหรือว่าปลายช้อนชานะครับ เพื่อเพิ่มความหอมและความเข้มข้นให้เครื่องดื่มของเรานะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งเปล่านะครับ น้ำแข็งเปล่าเราใส่ให้เต็มแก้วเลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับสำหรับเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคน หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับ อันนี้คือเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะครับ หรือว่าสตรอเบอรี่ปั่นสมูทตี้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนทำไม่ง่ายนะครับ ระหว่างรอปั่นเราก็มาตกแต่งแก้วรอเลยนะครับ ราดด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ ราดข้างแก้วนะครับ โยเกิร์ตนี้เราราดไปประมาณ หกสิบ กรัมนะครับ แล้วก็สะบัดนิดนึงนะครับ เพื่อให้ลวดลายสวยนะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มเทเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เทลงไปเลยนะครับ อืม เห็นไหมครับ สีสันสวยงามแบบหอม smooth เข้มข้นละมุนน่ากินมากๆเลยครับ เมนูนี้ สีสวยมากๆเลยครับ อันนี้คือสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถนำไปปรับใช้หรือว่าทำตามได้นะครับ ทุกคนทำง่ายๆนะครับ วันนี้สอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ เทลงไปให้พูนๆเลยนะครับ เข้มข้นมากๆเลยครับ เมนูนี้ สีสวยหอมๆเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สดนะครับ ผ่าเป็นซี่ๆนะครับ วางข้างแก้วตกแต่งให้สวยงามและให้น่ากินนะครับ วางลงไปเลยนะครับ ฉ่ำๆมากๆเลยครับทุกคน แล้วก็ตบท้ายด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติราดข้างบนนะครับ ราดให้ฉ่ำๆเลยนะครับ ราดลงไปเลยนะครับ สีสวยมากๆเลยครับ อืม น่ากินมากๆเลยครับทุกคน หอมๆเลยครับ เมนูนี้ ว้าว ละมุนมากๆเลยครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นหรือว่าสตรอเบอรี่สมูทตี้นะครับ เห็นไหมครับ สีสวยหอมๆน่ากินมากๆเลยครับ ท่านสามารถทำตามหรือนำปรับใช้ได้นะครับ เมนูนี้หรือว่าสูตรนี้นะครับ สีสวยมากๆเลยครับ พร้อมเสิร์ฟครับ